ห้า อาการเตือนที่บ่งบอกว่าคุณมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมอง รู้ไหมคะว่าโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก็คือสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของคนไทยเลยค่ะ เพราะว่าเป็นโรคที่เกิดอาการขึ้นเฉียบพลันค่ะ และถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ ก็มีโอกาสเสียชีวิตทันทีเลยค่ะ ซึ่งโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก็คือโรคที่เกิดความผิดปกติเกี่ยวกับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง แบบค่ะ นั่นก็คือหลอดเลือดสมองแตกนะคะ และ สอง หลอดเลือดสมองตีบหรือว่าตันค่ะ ซึ่งสัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก็มีดังนี้เลยค่ะ เพื่อนๆตั้งใจฟังนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปสังเกตอาการคนรอบตัวเราคนใกล้ตัวเราคนในครอบครัวเราหรือว่าตัวของเราเองค่ะ หนึ่ง เดินทรงตัวไม่ได้ เดินเซแล้วก็มีอาการเวียนหัวค่ะ สอง เห็นภาพเบลอ ภาพซ้อน มองไม่ชัด สาม หน้าชานะคะ หรือว่าหน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว แล้วก็มีน้ำลายไหลค่ะ สี่ นะคะ อยู่ๆก็พูดไม่ชัดนะคะ พูดติดอ่างนะคะ หรือว่าลืมว่าจะพูดอะไรนะคะ คิดการพูดไม่ออกค่ะ และมีอาการปวดหัวรุนแรงค่ะ ซึ่งถ้าหากใครนะคะ พบคนใกล้ตัวนะคะ มีอาการดังนี้นะคะ ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมงค่ะ ยิ่งไปถึงโรงพยาบาลเร็วยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะช่วยลดโอกาสการเสียชีวิตค่ะ และจะบอกว่าโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก็เป็นโรคที่เราสามารถป้องกันได้ค่ะ โดยการลดความเสี่ยงดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่สูบบุหรี่ค่ะ สอง ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สาม นะคะ ออกกำลังกายหรือว่ามีการขยับตัวบ่อยๆนะคะ แล้วก็สี่นะคะพยายามรักษาน้ำหนักนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ และก็ใครนะคะที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานไขมันนะคะ ก็ควรที่จะคุมค่าเหล่านี้นะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ค่ะ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เพราะว่าจะทำให้เรารู้ผลเลือดต่างๆนะคะ ว่าเรามีอะไรที่ผิดปกติบ้างนะคะ จะได้ป้องกันแล้วก็รีบรักษาได้ทันนะคะ